สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม ก็กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยครับ สำหรับหน้างานวันนี้ครับ ที่ฝายสระบัว ตำบลสระบัวครับอำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ เปิดหัวคันแรกครับ เมกา สุดหล่อ รถขุด KOMATSUpc200 มาดูความคืบหน้าวันนี้กันครับ มาดูความมันกันด้วยโอ้โหโคลนล้วนๆ โคลนนี่มาเต็มครับวันนี้ อากาศกำลังดีเลย แสงแดดไม่ค่อยมี จัดเต็มครับ อ่าพร้อมแล้วครับ เบิ้ลแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว สายแบกครับจวด ไปแล้วครับ สับแล้วเอาเอา โอ้ วิ่งกันสองฝั่งนะครับนู่นฝั่งหนึ่งอยู่นู่น โอ้โห เสียงท่อดังสนั่น เดก้าสีชมพูครับผม ทางด้าน หมอลำเสิร์ชนะครับ แต่ว่าหมอลำเสิร์ชนี่จ้างลูกน้องขับแล้ว วันนี้หมอลำเสิร์ชส่งเข้าประกวดสองคันนะครับอยู่ฝั่งนู้นหนึ่งคันเดก้าคันใหม่ เสียมอส ได้กี่เที่ยวแล้วมอส ได้กี่เที่ยวแล้ว สิบหก เพิ่งได้สิบหกเที่ยว อ๋อยี่สิบหก <laughs> นึกว่าเพิ่งได้สิบหกเที่ยว <laughs> ปากบอครับ เงินสดเหมือนกันล่ะ สดไม่แพ้งานสี่เลนกระสังล่ะครับ เจ้ายอดอัศวินผม ข้าวเจ้าครับไม่กล้าสีขาวมาจ่ออยู่ด้านหลัง โอ้ท่อนไม้ ท่อนไม้ร่วง ไปแล้วครับ สีแห่งความรัก สีชมพู มาแล้วคิวเจ้ายอดอัศวินครับ คนขับสุดหล่อเสียมอส ถอยยาวถอยยาว วิ่งสบายๆครับปากบ่อ วิ่งงานปากบ่อครับ คลิปนี้ ดูข้างล่างคลิปหน้าเราจะไปดู ข้างบนกันนะครับ ข้างบนเนี่ยค่อนข้างที่จะ ดุเดือดพอสมควร นะครับผม วันนี้ตั้งใจมาเอาสามช็อตช็อตแรก ก็คือช็อตอยู่ที่ ก้นบ่อ อยู่ที่รถขุด ช็อตที่สอง จะเป็นบริเวณทางขึ้น นะครับ ทางขึ้นบ่อเนี่ยชัน แล้วก็ ท่อลั่นด้วย ส่วนช็อตที่สามนั้นก็จะเป็น ที่เทครับ ที่เทนี่ก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดพอสมควรเช่นเดียวกัน จัดเต็ม ไปแล้ว สับสอง ไปแล้วครับ มาถึงคิวข้าวเจ้าแล้ว โอ้ฝุ่นกระจายครับ ฝุ่นกระจายเลย หลบ ต้องหลบแล้ว ปากบ่อเที่ยวละสี่สิบห้าบาทครับอัตราจ้าง แต่ว่าเงินสด จ่ายทุกเย็น ช่วงนี้เสี่ยมอส ได้วันละ ห้าสิบถึงหกสิบเที่ยวครับ แรกๆนี้ แปดสิบเก้าสิบ โอ้โหฝุ่น ฝุ่นครับต้องหลบครับ ต้องหลบต้องหลบ ข้าวเจ้านี่หายแล้ว ข้าวข้าวเจ้าเป็น ข้าวกีบเมฆไปแล้วครับ ฝุ่น หลบก่อนหลบฝุ่นก่อน แดดออกแล้วครับ คนขับแบ็คโฮสุดหล่อครับ ทีมงานผู้รับเหมาจาก นู่นเลยครับมุกดาหาร อะไรเอ่ย สงสัยว่าเต็มหรือยังหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ ข้าวเจ้าออกไปแล้ว โอ้เมก้ามาแล้ว เมก้าลงมาแล้วครับ แล้วก็เดก้าสีน้ำเงินก็มาแล้ว คลิปนี้ปิดท้ายที่ ปิดท้ายที่เมก้าคันนี้แล้วกันครับ เบนเทน ปิดท้ายที่เจ้าเบนเทนคันนี้แล้วกัน เดี๋ยวคลิปหน้า ไปดูทางขึ้นกันนะครับ ว่าจะมันขนาดไหน ท่ามกลางอากาศร้อนๆแบบนี้ ความดุเดือดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไปแล้วปล่อยตัว ปล่อยตัวไปแล้วครับ สับเละเลยครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ยุติไว้เพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าไปดูทางขึ้นนะครับว่าจะมันขนาดไหนข้อใครจะลั่นกว่ากัน เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ